ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยผมเชื่อได้ว่าคุณน่าจะมีอาการปวดหลังกันนะฮะปวดคอปวดบ่าปวดไหล่เรียกง่ายๆว่าโรคออฟฟิศซินโดรมแหละถึงจะเริ่มมา search หาเก้าอี้สุขภาพกันใช่ไหมล่ะแต่ถ้าสมมติคุณเป็นอาการเหล่านี้นะครับแล้วเข้ามาคลิปนี้เนี่ยผมมองว่าถูกต้องแล้วครับเพราะว่าผมก็เคยเป็นคนคนหนึ่งนะครับที่ปีที่แล้วเนี่ยผมมีอาการปวดคอบ่าไหล่ค่อนข้างหนักมากนะครับเก้าอี้เนี่ยเป็นส่วนช่วย support ในการนั่งทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นแต่ว่าสุดท้ายเราต้องออกกำลังกายด้วยแต่วันนี้ครับเก้าอี้สุขภาพตัวนี้เนี่ยมันจะเจ๋งขนาดไหนไปดูกันครับ สวัสดีครับผมนพ ExtremeIT นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมอยู่กับเก้าอี้จากทางแบรนด์ ERGONOMATE นะครับเป็นรุ่น ROOSEVELT นะครับเป็นเก้าอี้สุขภาพเป็นเก้าอี้ที่สามารถปรับระดับปรับได้หลากหลายจุดพวกโครงพวกแขนพวกที่พักอะไรต่างๆเนี่ยสามารถปรับได้เพื่อให้มันรองรับสรีระได้ครบทุกจุดตามคนไทยจริงๆนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัว ROOSEVELT แต่จริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์ ERGONOMATE เนี่ยเขายังมีอีกหลากหลายรุ่นนะครับคือเก้าอี้แต่ละตัวเนี่ยจะออกแบบไว้สำหรับผู้หญิงไว้สำหรับผู้ชายไว้สำหรับคนตัวเล็กไว้สำหรับคนตัวใหญ่แต่ในส่วนของตัว ROOSEVELT เนี่ยถือว่าเป็นเก้าอี้สำหรับคนตัวใหญ่ตัวสูงเลยก็ว่าได้นะครับใครที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อันนี้คือสเปคที่เรียกว่าตอบโจทย์ได้แบบสบายๆหรือน้ำหนักตัวนะครับสองร้อยกิโลไม่เกินเก้าอี้ตัวนี้สามารถนั่งได้แบบสบายๆโอ้โหหลายคนตกใจเลยสองร้อยกิโลเลยเหรอเก้าอี้ตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงมันมีอะไรทำไมถึงแข็งแรงขนาดนี้เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับแต่ก่อนที่จะพาไปดูด้านล่างเนี่ยขอให้ดูรอบทิศครับนี่หน้าตาดูสวยงามนะครับด้านบนในส่วนของหมอนรองคอนะครับตรงนี้ผมขอบอกพูดจุดนี้ก่อนเลยนะครับส่วนตัวหมอนรองคอเนี่ยมันสามารถปรับได้ค่อนข้างหลายระดับนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับให้มันตรงนี้ปรับเงยตามจุดต่างๆสามารถปรับได้นะครับแล้วก็ในส่วนข้อตัวนี้จะมีปุ่มนะครับเพียงแค่เรากดปุ่มครับนี่เราสามารถให้คอเนี่ยมันลงไปเตี้ยอย่างนี้ได้นะครับอยากให้คอขึ้นมาสูงแล้วก็ปรับลงปรับได้หมดเลยนะครับแต่ผมเชื่อได้ว่าเท่านี้อาจจะยังไม่เพียงพอคุณสามารถดันตรงนี้ขึ้นไปได้อีกนะครับนี่บางคนตัวสูงบางคนคอสูงปรับให้ได้ระดับตามที่ต้องการครับหรือว่าอาจอยู่สูงเลยตามนี้เนี่ยอันเนี้ยใครที่คนแบบนั่งหลังพิงตลอดก็ปรับทิศนี้แต่ถ้าสมมตินั่งเพื่อต้องการมองจอคอมก็ปรับให้อยู่ทิศประมาณนี้อันเนี้ยสามารถปรับได้ทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยต้นคอมันไม่รู้สึกปวดนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับด้านหลังตัวนี้เขาไม่ได้ใช้วัสดุเป็นหนังทึบหรือว่าเป็นผ้าทึบๆแต่ตัวผ้าตัวนี้คุณจะเห็นเลยว่ามันโปร่งแสงมันโปร่งใสมากนะครับข้อดีอีกหนึ่งอย่างก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องนั่งในห้องแอร์ใช้งานคุณสามารถนั่งนอกห้องแอร์ใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยเอาไปวางใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกนะครับเปิดพัดลมไปปั๊บเนี่ยเปิดใส่ด้านหลังไปโอ้โหลมเย็นนี่เข้าปะทะหลังทำให้เราสามารถนั่งทำงานได้แบบสบายๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหลังตรงนี้นะครับเราเห็นว่ามันค่อนข้างเรียบไม่มีอะไร support หลังเลยเหรอจริงๆมันมีอยู่หนึ่งจุดนะครับด้านหลังตรงนี้ถ้าเราลองมองดูดีๆนะครับมองเจาะลึกลงไปเนี่ยมันจะมีตัวที่ support หลังเอาไว้นะครับซึ่งมันอาจจะดูค่อนข้างเตี้ยไปมันอาจจะดูลึกไปโอ้โหจะปรับระดับต้องดึงอย่างนี้เลยเหรอไม่ครับเก้าอี้ตัวนี้มันมีฟังก์ชันล้ำกว่านั้นนะครับคือมันจะมีปุ่มหมุนด้านข้างตรงนี้นะครับคุณสามารถหมุนเพื่อปรับระดับว่าเอวเราว่าหลังเราเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณตรงไหนแล้วปุ่มตัวนี้ค่อนข้างลื่นมากนะครับเนี่ยลื่นแบบลื่นปรื๊ดเลยเราก็สามารถปรับได้นะครับโดยพอเราปรับขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับเป็นพลาสติกสปริงนะครับเขาจะทำเป็นเหมือนกับสปริงเป็นพลาสติก เวลาเรานั่งไปปั๊บนะครับตัวนี้มันจะมีการเอนเนี่ยตัวนี้มันจะมีการเอียงมีการเอนเขาจะมีการบุโฟมฟองน้ำเอาไว้นะครับเพื่อที่ให้เวลาเรานั่งเนี่ยไม่เกิดอาการกระดูกสันหลังไปกดทับตรงนี้นะครับทำให้รู้สึกนั่งแล้วสบายหลังเนี่ยผมนั่งเข้าไปเต็มๆอย่างเงี้ยครับนี่สองตัวนี้รุ่นเดียวกันนะครับเนี่ยผมนั่งไปปั๊บจะมีไอ้ส่วนตัวนี้รับหลังอยู่พอดีนะครับคือแบบโอ้ยมันดีมากเลยนะครับมันทำให้แบบเวลาเรานั่งไปเนี่ยไม่รู้สึกปวดหลังนั่งแล้วมีอะไร support ต่างๆ ได้ค่อนข้างดีมากนะครับต่อมาในส่วนของตัวที่พักแขน นี่คือไฮไลท์เด็ดนะครับที่พักแขนของเก้าอี้ตัวนี้นะครับเขาจะทำมาเป็นแบบยางนะครับเป็นแบบยางคือไม่ใช่ยางแบบอ่ายางที่ใช้งานไปแล้วมันละลาย แต่มันจะเป็นแบบ ผมก็เรียกไม่ถูกอ่ะเออมันเป็นวัสดุที่ออกแบบนิ่มๆกดเข้าไปเนี่ยเนี่ยจิกเข้าไปได้เลย แล้วก็รอยมันจะเด้งกลับมาหายเองนะครับตัวนี้ที่พักแขนเขาสามารถปรับได้ค่อนข้างอิสระนะครับไม่ว่าจะเป็นการบิดเข้าบิดออก นี่ เดินหน้าถอยหลัง ถ้าคุณคิดว่าเท่านี้มันยังเยอะแล้วไม่ใช่ครับคุณสามารถปรับขึ้น ปรับลงแต่อย่างนี้ยี่ห้ออื่นก็มีนี่คือไฮไลท์เด็ดครับมันจะมีจุดปรับด้านล่างตรงนี้ครับเขาจะมีปุ่มอยู่หนึ่งปุ่มนะครับให้เราทำการกด แล้วเราจะสามารถเลื่อน เนี่ยเห็นไหมคือเราสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ใครที่เป็นคนตัวใหญ่นะครับปลดสองฝั่งแล้วก็ดึงออกตัวใหญ่นั่งสบายนะครับหรือใครเป็นคนตัวเล็กสไลด์กลับเข้ามานะครับแล้วก็ดันล็อกขึ้นมานะครับเพียงเท่านี้แขนก็จะอยู่ใกล้กับตัวเราแล้วอันนี้ออกแบบได้ค่อนข้างพิเศษนะคือใครตัวใหญ่ใครตัวเล็กเนี้ยสามารถสไลด์ต่างๆได้ครบทุกจุดเลยนะครับคือสามารถปรับแบบสี่ทิศทางได้ปรับแบบ โฟร์ ดี อะไรเงี้ยสามารถปรับได้เลยครับแล้วก็ต่อมานะครับเราจะสามารถปรับในส่วนของตัวเบาะตัวนี้ได้นะครับซึ่งเบาะตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนิดนึงคือบางครั้งเนี่ยเวลาเรานั่งเข้าไปสุดใช่ไหมแล้วผมเป็นคนขายาวตัวสูงเนี่ยจะมี space gap ตรงหัวเข่าตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เวลาเรานั่งนานๆเนี่ยมันรู้สึกเมื่อยเข่าปวดเข่าตัวเบาะตัวนี้มันสามารถปรับระดับได้นะครับวิธีการปรับเนี่ยมันจะมีจุดปรับอยู่ตรงนี้หนึ่งอันนะครับให้ทำการดันขึ้นให้สุดนะครับดันขึ้นให้สุดมันจะเป็นระยะกดพอเรากดปั๊บเข้าไปเนี่ยแล้วเราลองเอนนะครับตัวเบาะมันจะสามารถสไลด์ได้ครับนี่ เนี่ยอันนี้สไลด์เข้าไปในสุดอันนี้สไลด์ออกมานอกสุดพอเราได้ตำแหน่งปุ๊บเรากดลงมานะครับแล้วลองนั่งใหม่ดูนี่ผมนั่งได้เต็มเข่าครับแต่ว่าหลังยังไม่ชิดอันนี้ต้องปรับให้มันพอดีนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับให้มันพอดีกับสรีระผมอึ๊บ โอเค นี่เลยครับพอผมปรับระยะของเบาะได้พอดีจะเห็นว่าตัวเนี้ยมันลองได้ชิดเข่าพอดีแล้วก็หลังผมแนบพอดีแล้วพอผมนั่งงี้ปุ๊บเอาที่พักแขนขึ้นมาหน่อย ปรับองศาหมอนขึ้นมานิด เฮ้ย มันพอดีเลยนะ มันนั่งได้แบบทำงานได้จริงนั่งได้จริงสามารถนั่งติดได้จริงแล้วก็ไม่รู้สึกปวดเข่าไม่รู้สึกปวดหลังนะครับแล้วก็มันรองในส่วนต้นขาได้เป็นอย่างดีอันนี้คือดีมากอันนี้อาจจะดูสูงไปนิดนึงแล้วก็สามารถปรับลงได้โดยวิธีการปรับลงเนี่ยมันจะมีอยู่ด้านข้างตัวนี้นะครับให้กดปุ๊บ แค่นี้ก็จะสามารถปรับลงได้แล้วนะครับ อันนี้คือแบบที่ปรับค่อนข้างเยอะ ยังไม่หมดแค่นี้นะ มันจะมีตัวหัวหมุนตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่หมุนตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่หมุนสำหรับการล็อกพนักพิง ตอนนี้ผมล็อกไว้ มันจะเอนไม่ได้ ใครที่อยากจะเอนก็บิดเป๊ะ แล้วคุณก็เอนครับ พอเอนแล้วอยากจะค้างคุณก็ล็อกโป๊ะ แค่นี้เก้าอี้ก็จะเอนอยู่กับที่นะครับ แต่ถ้าสมมุติเราต้องการปรับขึ้นมา นี่ให้มันเอนไปเอนมา สามารถปรับเอนได้นะครับ บางครั้งเราเอนแล้วรู้สึกมันจะหงายท้องหงายหลังใช่ไหม ตรงเนี้ยเราก็สามารถบิดปรับอ่อนนะครับ หรือปรับให้มันแข็งขึ้นได้ เวลาเรานั่งแล้วเราอยากอยากโยกอยากเอนเงี้ย รู้สึกมันเอนเยอะเกินไปเงี้ย เราก็สามารถปรับบิดให้มันแข็งขึ้นนะครับ พอบิดแข็งขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะเอนไปยากขึ้นนะครับ เราสามารถปรับระดับได้ทั้งหมดเลยตามความต้องการ แล้วก็ในส่วนที่กดอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่กดตรงนี้ก็คือเหมือนกับฝั่งนี้แหละ ก็จะเป็นการกดให้ต่ำกดให้สูง นี่ถ้าสูงขนาดนี้ผมที่มีความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่งขาลอยครับ เนี่ยจะเห็นเลยว่าเท้าผมเนี่ยจะไม่ค่อยเต็มนะครับ เท้าจะไม่ค่อยเต็ม อันนี้สำหรับคนนั่งแบบสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ หรือเกือบเกือบสองเมตร สามารถนั่งได้ แต่ถ้า หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็แค่ประมาณนี้ เนี่ยครึ่งโชกอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนตัวขาครับ อันนี้คือไฮไลท์เด็ดของรุ่น ROOSEVELT เลยก็ว่าได้นะครับ ตัว ROOSEVELT เนี่ยขาเขา ตัวขาเขาเนี่ยครับทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง สองร้อย กิโล อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับ คือเก้าอี้ตัวนี้เหมาะสำหรับคนตัวใหญ่จริงๆ ขาเป็นเหล็ก เวลาเรานั่งไปเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่า เฮ้ย มันจะรับน้ำหนักไหวไหม ขามันจะหักหรือเปล่า เราน้ำหนักแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะตัวนี้นั่งได้สบายๆ ตัวล้อมีทั้งหมด ห้า ล้อด้วยกัน แล้วก็เป็นแบบพลาสติกนะครับ ตัวพลาสติกตัวนี้ค่อนข้างดีตรงที่เนี่ยครับ ลื่นมาก เดี๋ยวผมให้ดูนะ มันลื่นขนาดไหน หนึ่ง สอง สาม ลื่นครับ ตัวเก้าอี้จะค่อนข้างลื่นมากๆนะครับ ใครที่แบบว่า เฮ้ย อยากจะแบบให้ทำงานรู้สึก work รู้สึกสไลด์ รู้สึกแบบเนี่ย นั่งมาทำงานเงี้ย อันเนี้ยจะค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องลุก หรือว่าเวลาอยากจะลากเก้าอี้ย้ายจุดย้ายที่อะไรต่างๆเนี่ย ตัวเนี้ยจะค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็ support ได้ดีเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งราคาเก้าอี้ตัวนี้ผมยังไม่ได้แจ้งเลย ราคาเนี่ยของเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทด้วยกันนะครับ แต่ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับ เข้ามาดูคลิปนี้แล้วเนี่ย ผมมีโค้ดส่วนลดแจกด้วยนะครับ ก็เป็นโค้ดตามนี้นะครับ Extreme ห้าร้อย นะครับ ก็สามารถไปกรอกได้รับส่วนลด ห้าร้อย บาท เหลืออยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทด้วยกันนะครับ ช่องทางสั่งซื้อก็เดี๋ยวผมจะขึ้นทิ้งลิงก์ต่างๆเอาไว้ให้ แล้วก็ใน description นะครับ ก็ไปลองกดสั่งซื้อกันได้ ผมบอกได้เลยว่าเก้าอี้สุขภาพที่มันสามารถปรับได้หลากหลายจุดขนาดนี้ ในงบประมาณราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทเนี่ย อันนี้คือใส่ส่วนลดนะ เออ มันค่อนข้างถูกมากนะครับ ต่อให้ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ก็ถือว่าคุ้มอยู่ดี เพราะโดยเก้าอี้ปกติทั่วๆไปที่สามารถปรับได้หลากหลายจุดขนาดนี้ เท่าที่ผมดูในตลาดจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน จนถึง สองหมื่น ด้วยกันนะครับ แต่ตัวนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ก็ลองดูแล้วกัน เท่าที่ผมได้ลองใช้งานมาประมาณอาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์ ถือว่ามันค่อนข้าง support หลังได้เป็นอย่างดี ผมชอบตรงที่ตัวเบาะตัวนี้มันสามารถเลื่อนให้มันมารองรับขาได้ ผมเป็นคนคนหนึ่งที่เจอปัญหาตัวเก้าอี้เนี่ย บางตัวตัวเนี้ย ยาวเกิน บางตัวตัวนี้สั้นเกิน เพราะผมเป็นคนตัวสูงนะครับ มันทำให้แบบนั่งแล้วรู้สึกปวดเข่า แต่พอมาเป็นตัวนี้เนี่ยปรับปุ๊บ มันพอดีกับตัวต้นขา พอดีกับตัวเข่าผมก็ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวก อันนี้ก็ไปลองดูกันละกันนะครับ เรื่องของระยะเวลารับประกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขารับประกัน สาม ปีเต็มนะครับ แต่ถ้าสมมติใครบอกว่างบไม่ถึงจริงๆนะครับเขามี choice ให้เลือกครับ คุณสามารถสั่งแล้วก็จ่ายผ่อนได้นะครับ ก็สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หก เดือนได้ ตกเดือนละประมาณ สองพัน เท่านั้นนะครับ ก็เป็นเจ้าของของเก้าอี้ตัวนี้ได้แล้ว และที่สำคัญเลยใครที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลน่ะส่งฟรีเอาจริงๆ ส่งฟรีทั่วประเทศแหละ แต่กรุงเทพและปริมณฑลน่ะส่งปุ๊บจะมีเจ้าหน้าที่ประกอบให้ แต่ถ้าสมมติตามต่างจังหวัดอันนี้อาจจะต้องไปประกอบเอง แต่ประกอบเองไม่ยากครับ ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว ไม่ได้ยากจนเกินไป อุปกรณ์อะไรต่างๆ มีแถมมาให้ภายในกล่องครบเลยนะครับ ไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยไม่มีไขควงไม่ต้องมีอะไรในกล่องมีมาให้หมดครับ ประกอบไม่ยากประกอบไม่ยาก และที่สำคัญนะ อันนี้ลืมบอกตัวหัวหมอนตัวนี้ถ้าสมมติใครไม่ชอบจริงๆ มันสามารถถอดได้ มันเป็นน็อตหนีบไว้นะครับ เราสามารถถอดเราสามารถแกะได้ แล้วก็ตัวนี้ไซส์กว้างเป็นพิเศษนั่งได้ค่อนข้างสบาย ไปลองดูกันแล้วกันครับสำหรับวันนี้เนี่ยทางผมนบ Extreme IT ขอตัวลาไปก่อน รอบหน้ามีอะไรเด็ดๆมารีวิวอีก ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกการรีวิว ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ